I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับในวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือ สองพันยี่สิบห้า นะสากลนะครับ ก็วันนี้เราจะมาตามล่าหลอดไฟกันนะครับที่โรงงานประหลาดนะ ต้องมาดูก่อนว่ามันขาดอะไรบ้างเหลือ สี่ วันนะครับกับการตามล่าไฟแล้วก็ทำอีเวนต์ให้มันครบนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าผมจะถึงเลเวล สามสิบ ไหมกับการได้ไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอก้อนน้ำแข็งอะจะได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนแมวปล่อยมันไปเลยนะผมไม่ได้สนใจแมวแล้ว เออ จริงๆแมวเคยเลี้ยงในเกมกิมโซแล้ว นะครับแต่กิมโซก็ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ได้เล่นเลยอ่ะใช้คำว่าไม่ค่อยได้เล่น ต้องใช้คำว่าไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจัดการไปนะ ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้ในช่วงที่กำลังเขาดาวก็ อยากบอกว่า Happy New Year นะครับสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามาในปีนี้นะครับขอให้โลกใจดีกับเราแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างใจดีกับเราในปีนี้นะ ปีใหม่นี้ด้วยนะครับ ส่วนผมไม่ขออะไรมากขอให้สุขภาพแข็งแรงพอแล้ว นะเรื่องอื่นจะตามหาได้ เรื่องเงินเดี๋ยวหาได้ไม่เป็นไร ขอแค่สุขภาพดีพอ อยู่ดีมีสุขนะครับ โอเค ที่ผมตามหาอยู่คือเป็นหลอดไฟสีอ่าหลอดไฟกลมๆหลากสีนะ ผมเห็นแล้วล่ะมันจะอยู่ที่บังเกอร์อัลฟาแต่ว่ายังไม่ไปวันนี้วันนี้ผมจะไปที่ อ่าสถานีตำรวจแบ็คพอร์ตนะครับวันนี้มีอีเวนต์นะใครอยากลุยร้อย wave อ่าเก้าสิบเก้า wave ก็ลุยได้นะครับ แต่ต้องมีเครื่องยิงระเบิดอะ อาวุธยิงระเบิดหรือไม่ก็กับดักระเบิดแล้วกันแต่ว่าผมมาลงลงไปแล้วไง เดี๋ยวไม่มีอะไรทำค่อยไปทำทีหลังครับ ตอนนี้เรายังมีคอนเทนต์อยู่ไง ใช่ยังมีคอนเทนต์ให้ทำอยู่ก็เลย ทำตามคอนเทนต์หลักไปก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวค่อยไปหาคอนเทนต์เสริมเอา เนี่ยผมอยากอยากได้กลมๆสี เหลืองเขียวแดงน้ำเงินอันกลางเนี่ยไม่รู้มันจะได้ ได้มาสองอันเอง น่าจะพอกับบ้านหลังหนึ่งแต่อีกหลังหนึ่งไม่พอแน่ๆครับ ก็ต้องไปที่บังเกอร์อัลฟาแล้วมันอยู่ตรงชั้นไหนของบังเกอร์อัลฟาก็ไม่รู้ด้วยนะบังเกอร์อัลฟามีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ชั้นบนที่ยังไม่นับเลขกันนะแล้วก็ลงไปหนึ่งชั้น ทั้งหมดห้าชั้นอะเอาง่ายๆชั้นชั้นบนชั้นแรก แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินไปชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะ ชั้นห้าชั้นหกยังเปิดเข้าไม่ได้ก็ต้องรอ กันต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็น ปีไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะ พัฒนาอะไรตรงไหน แต่ผมว่าถ้าเขาปรับอะเขาคงปรับใหม่ทั้งหมดสามอ่าทั้งห้าชั้นเลย ความยากง่ายก็จะต่างกันไป ไม่แน่อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะครับ ก็ต้องปรับกันไป อยากได้ไฟกลมๆเพิ่ม แม่มีแต่ไฟแบบนี้ สรุปไฟกลมๆหายากสุดแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีเวนต์สี่วันสิบสองชั่วโมง ตีวันนี้ไปสิบสองชั่วโมงคือวันนี้ อีกสี่วันใช่ไหม ผมเลเวลเท่าไหร่แล้ววะ ต้องหาของมาเติมแล้ว ไม่งั้นไม่ไหวครับ จะทำทันไหม ทำทันหรือเปล่า ตอนแรกว่าจะเติม เดี๋ยวดูดิ ถ้าเติมทันก็เอา ถ้าเติมไม่ทันก็ไม่เอา ก็ เอาเท่าที่ไหวครับ อย่างที่บอกนะ ต้องบอกตัวเองอย่างนี้ว่า เอาเท่าที่ไหว อย่าไปฝืนมาก สนับสนุนเท่าที่ไหวครับ อย่าสนับสนุนแบบตัวเอง ไม่ไหว มันจะเหนื่อยตัวเองด้วย ต้องอย่าแพ้เสียงในหัวตัวเองครับว่า <laughs> สมมติในหัวตอนนี้คือแบบเติมดิ ง่ายดีนะ เดี๋ยวก็ได้แล้ว อะไรแบบนี้ เราอย่า เราอย่าให้ เราอย่าแพ้เสียงในหัวตัวเองครับ มันเหมือนเพลงช่วงท้ายคลิปนะ เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นนี่แหละให้กับทีมนักบอลทีมหนึ่ง character อ่า character ของเขามันตรงดีก็เลยเออ เอา เอามาเป็นเพลงท้ายคลิปเลยละกัน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ ปีหน้าก็จะมีแฮชแท็กใหม่ครับ จะมี playlist ใหม่เป็นเกม Last Day on Earth สองศูนย์สองหก แล้วนะ เท่ากับ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เล่นมานานเหมือนกันนะ และคนดูก็อยู่กับเรามานานเหมือนกันนะครับ <laughs> ใครที่ดูตั้งแต่ช่วงต้นช่วงแรกมั้งไหม ช่วงสมัยแรกๆเลยที่เล่นที่ผมทำ ทุลักทุเลเนาะ หลายคนน่าจะเห็นความทุลักทุเลของผมไปแบบเย้เสร็จแล้วหนึ่งหลัง กันไปหลายครั้งแล้วนะครับ ที่อยู่ๆเล่นไปเล่นมาอ้าวตุยเฉยเลย อันนี้ขาดน้ำชา สรุปขาดแค่ไม่กี่อันเองเนี่ยต้องไปเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปบังเกอร์อัลฟาก็ได้ งั้นวันนี้เราไปที่สอนอก่อนนะเพราะว่าตั้งใจจะไปที่สอนอครับ ไปแจ้งความไม่ไม่ใช่ไปจัดการซอมบี้ซะหน่อย แต่สัปดาห์ที่แล้วก็ไปสอนอมานะสอนอเรื่องจริงครับไปแจ้งความมาว่าโทรศัพท์ของน้องชายโดนแฮ็ก อืม iPhone โดนแฮ็ก iPhone สิบสาม โดนแฮ็ก เข้า Facebook เข้า ไลน์ เข้า เอ่อ ไอ จี อะไรได้หมดเลย อืมแล้วก็ แต่มันเข้าบัญชีธนาคารไม่ได้แสดงว่ามันต้องเข้าอะไรได้สักอย่างแน่ๆนะ ก็ไปเปลี่ยนให้มันมาใหม่แล้วนะลงทุนเปลี่ยนให้มันมาใหม่แล้วคือถอย iPhone สิบหก ให้มันไปเลย นะครับกระเป๋าเบาเลย จนเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องหาตังค์หน่อย อ่ะลุยกันต่อไปครับทุกคน เราชอบนอกเรื่องตลอด ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สน.แบ็คพอนนะครับ อ่า ก็ มีคนแนะนำมาแล้วว่า พี่ไอหีบ Xmas หรือคริสต์มาสเนี่ย ที่มันแจกเนี่ยมันอยู่ในห้องขังนะแต่พี่ต้องดูดีๆนะครับว่ามันอยู่ห้องขังไหนโอเคได้เลย ขอบคุณที่ spoil มา spoil มาเราก็จะได้แบบรู้ นะครับแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะ เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะ เก็บของกลับไปที่ หมู่บ้านฮิตเดลิสนะครับ เอามาด้วยเอาปืนชิปกันมาด้วย ทำไมผม ช่วงแรกๆผมใช้ปืนชิปกันเยอะนะเพราะว่าเน้นประหยัดอืม ปัจจุบันก็ยังเน้นประหยัดอยู่ก็ถ้าไหนเหตุการณ์ไหนสามารถใช้ปืนชิปกันได้ผมก็เอาปืนชิปกันใช้ นี่เอาปืนชิปกันยิงปังปัง ปังปังปังลังนี่เรียบร้อยครับสลบไปเลย ยังไม่เจอห้องที่มันมี ไอ้นี่นะของขวัญนะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว อ๋อมีมีศพทหารนี่ครับเก็บแบตควอนตัมได้นี่ห้องนี้ ดีนะว่าพกมาจากไอ้นั่นสี่อัน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับที่ถามผมไว้ คือประมาณว่า ยี่สิบกว่าคนได้อะถ้ารวมจากคลิปเก่าๆแล้วว่า ทำไมถึงหากุญแจเปิดห้องได้ เนี่ยกุญแจเนี่ยนะ มัน drop อยู่ห้องไหนหนูไปแล้วหนูไม่เจอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะครับ จริงๆยี่สิบกว่าคนได้ยี่สิบกว่าคำถาม เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปมันมีอยู่ห้องนึงแต่จริงๆถ้าลุยครบทุกห้องยังไงมันก็เจอนะ เออ รู้สึกว่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะนักย่องเบาในการเปิดห้องด้วยนะครับ ทักษะนักย่องเบาเนี่ยมันเอาไว้เปิดห้องที่มันมีโซ่ล่ามมีโซ่ล่ามอยู่เฉยๆไง ห้องนี้ไม่เข้าก็ได้โอเค เดี๋ยวขอจัดการในซอมบี้นักโทษพวกนี้ก่อน ไปไกลไกลเลย ฉันไม่ต้องการเจอพวกนายอะนะ ปืน ปืนชิปกันเอายิงแบบนี้ครับ ตัวถือโล่ เห็นไหมทุกคนพอเราไปเล่น co-op อะตัวถือโล่มันไร้ประโยชน์เรียกว่าอะไรนะ ไร้พิษสงกับเรามากๆเลยพวกโล่เพราะว่า พอเราอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วเพื่อนเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ มันก็จะหันมันก็จะเลือกหันหน้าไม่ถูกครับสุดท้าย เพื่อนที่อยู่ข้างหลังอะถ้าสมมติมันหันหน้ามาทางเราใช่ป่ะเพื่อนที่อยู่ข้างหลังก็จะยิงโดนมันแล้วมันก็ตุย เออแต่ถ้าเรามาเดี่ยวมันก็จะแบบมันก็จะแบบเนี้ยครับ นี่ห้องนี้นี่ทุกคนห้องนี้มีกุญแจ drop เห็นป่ะเมื่อกี้ได้มาหนึ่งอันละมันจะ drop ประมาณสองอันนะครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยห้องนี้นะ นี่เห็นไหมกุญแจ drop สองอันละ มัน drop จากศพซอมบี้นะครับไม่ใช่ว่ามัน drop จากกล่องนะมัน drop จากศพซอมบี้นะครับ อ่า คลิปที่ล้านแปด <laughs> บอกเป็นร้อยครั้ง ฉันก็ยังทำได้ เออ ก็จะถามมาอีกก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอบอีกอะ เรื่อยๆครับมีปืนปืนโอ้โหปืนแบบเต็ม max ทุกคน ปืนพกแบบเต็ม max ครับ ใจดีกับเรามาก แต่จริงๆถ้าปืนพกแบบไม่เต็ม max แล้วก็เอาไปอัปเกรดได้นะเราเอาไปซ่อมได้เพราะว่าบ้านเรามีที่ซ่อมเฮ้ เราแลกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปที่จะแลกก็น่าจะเป็นตัวตัวแปรสภาพอากาศ เห็นเขาเล่นกันแล้วสนุกดี ให้มีหิมะตกเอ่ยให้มีอะไรเอ่ยแล้วผมอยากจะเอาถ้าเป็นผมทำผมจะทำให้ฝนตกทั้งวันนะ ชอบบรรยากาศฝนตกมีเสียงฝนเนาะนอนหลับสบายฟินฟินนะ เอายังมานี่เร็วๆมา ขอยิงหน่อย มันมันถือโล่อะ ต้องให้มันวางโล่ก่อนครับ นี่วางแล้ววางแล้วโอเค วางโล่แบบนี้ โดนเจือนไปหน่อยปัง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  อ่ะมันถือโล่อีกแล้วหมดอีกแล้ว ผมอยากให้หมาถึกกว่านี้หน่อยอะ หมามันถึกน้อยไปอะขนมเราก็ เราก็ไม่ค่อยได้พกมาด้วยเนาะเพราะว่ามันก็จะเปลืองกระเป๋านี่เรียบร้อย <sighs> สมุดที่เป็นรูปขวานอันนี้เอาไว้เพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับแต่ผม เอ็กซ์ พี เต็มแล้วไง ก็กดใช้ไปเลยแล้วกัน เอา เมื่อกี้เปิดตู้เดิมเหรอ โอเค ไปเหลือเหลือห้องนี้ห้องเดียวนะครับตรงนั้นเข้าหมดแล้ว ห้องนี้มีตัวระเบิดต้องระวังด้วยนะ ถ้ามันมีวงแดงๆอยู่รอบๆซอมบี้ให้เรารีบออกมาเลยนะครับ ไม่งั้นสุดท้าย เราก็จะฝากชีวิตไว้ที่นี่ อืม ตายนั่นแหละนะตุยตรงนี้แหละตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ซอมบี้ตัวนี้ ซอมบี้กู้ระเบิดที่ไม่กู้ระเบิดเลยที่ชอบระเบิดตัวเอง เย่ วิไม่โดน ไม่โดนมันระเบิดเพราะว่าเราใช้เลื่อย skill เลื่อยยนต์ครับปาดปืดเดียวเรียบร้อย โอเคหมดเกลี้ยงครบทุก ห้องแล้วนะครับ เอ๊ะตัวนี้มันจะลุกได้ มาเร็วๆเรียบร้อย ไปครับเดินทางไปยัง เอาของไปเก็บที่บ้านก่อนเดี๋ยวไปที่ นี่ที่นี่ต่อ ไปเก็บท่อนำความร้อนเอามาเติมครับอัปเกรด เพิ่มเลเวลแต้มให้หน่อยนะ จะถึงสามสิบไหมไม่รู้เหมือนกันสี่วันจะทันไหมเนี่ย ตื่นเต้ว <laughs> ถ้ามันได้น้ำแข็งมามันก็จะ มันก็จะสามารถทำคอนเทนต์ได้ไง แต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัว บอกตัวเองให้ชัวร์ เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เปลืองตังไง ไปเลยเลย ขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาด้วยนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอาไว้จ่ายค่าเน็ต <laughs> ในการอัปเกรดอ่าอัพเดี๋ยวนะ เงินทุกบาททุกสตางค์เอาไว้อัปเกรดเอาอีกแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอาไว้จ่ายค่าเน็ตนะครับในการอัพ อัพเกมเนี่ยอัพวิดีโอเกมขึ้น บน เพจ Channel Richz ไนน์ นะครับ ใช่ ตอนนี้ทำหลายช่องมากก็ อาจจะมีบางวันที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไปทำช่องตามกระแสดูเออมันก็ work ดีเหมือนกัน คือจริงๆ เคยมีคนบอกอยู่แล้วนะ ผมเคย จะจะเรียกไงเคยคุยกับ คนที่เป็นอาจารย์คนหนึ่งเขาสอนเกี่ยวกับคอร์สทำช่อง แต่ว่าผมไม่ได้เสียตังค์นะ เออเป็นคนรู้จักกันประมาณนั้นเขาบอกว่าให้ทำ ถ้าอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ช่องไปไวที่สุดก็คือต้องตามกระแส ตอนนั้นเราก็รู้สึกต้านตัวเองเราบอกว่าเราอยากทำที่ชอบมากกว่าใช่ป่ะ ก็มันก็ได้เหมือนกันครับอย่างอย่างเนี้ยอย่างช่องเนี้ย ที่เราเล่นเกมนี้เนี่ย แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยใช้เวลาเจ็ดเดือนนะครับในการ สะสมคนจนครบแปดอาจ เจ็ดเดือนกับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับแล้วก็ พูดเริ่มสร้างรายได้ได้นะครับตอนเจ็ดเดือน แต่พอเป็นช่องตามกระแส ใช้เวลา สองสัปดาห์สร้างรายได้ได้ คุณพระ มิน่าเราทำไมเขาถึงแนะนำกันนะครับ กระแสแบบไหน ตอนนี้กระแสมีตอนนี้มีกระแสอะไรก็ทำตามนั้นเลยครับ ใช่ ถ้าสมมติใครอยากหารายได้ทาง YouTube นะ ใช่กระแส อย่างเกมบางเกมที่เป็นกระแสเราสามารถทำได้เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนติดตามแล้วก็ตามเยอะเองนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่รู้จักเขา มันจะมีช่วงหนึ่งที่เกม อาร์ โอ วี กับเกม Mobile Legends แบงๆเขามีวาทะกันนะนะ น้องน้องเขาก็ได้ทำเกมทั้งเกม อาร์ โอ วี แล้วก็เกม Legend Mobile Legend นะครับ สรุปทำแค่เดือนเดียวเขามีผู้ติดตามครบแล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ นั่นแหละ อืม ถ้าตามกระแสก็ยิ่งไวแต่ก็ต้องดูกฎกฎด้วยนะครับ กฎของ YouTube ด้วยว่า แนวไหนที่เขาสามารถเปิดรายได้สร้างรายได้ได้ อันไหนเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ก็ต้องดูนะครับ ก็แนะนำว่าใน YouTube เนี่ยมีช่องแนะนำหลายคนนะ ที่เขาแบบสอนสร้างช่องอุ๊ยเดี๋ยวหน้าแดงหน้าแดง <laughs> เกือบตุยมัวแต่สอน เออ ก็ถ้าเป็นผมจะถ้าสมมติผมผมแนะนำได้นะ ผมก็จะแนะนำว่าทำไปเถอะ อืม ชอบแนวไหนทำแนวนั้นครับ ผู้ติดตามอาจจะไม่เยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ฝืนตัวเองไง อย่างผมชอบแนวเล่นเกม เกมเนี้ย เกม Last Day on Earth ผมก็เล่นได้ทุกวัน ถูกไหม ผมทำเกม The Battle Cats ผมก็เล่นได้ทุกวันนะครับ แต่อาจจะทำคลิปเขาเรียกว่าอะไรอะสั้นลงกว่าเดิมหน่อย เพราะว่ามันต้อง save เสียงด้วยไง คือกล่องเสียงเรามันไม่ได้แบบใช้การได้เหมือนคนปกติทั่วไปจากโรคหอบนะครับ ไม่ไม่ใช่โรคหอบภูมิแพ้ ใช่ไหมเคยสังเกตไหมครับว่าผมทำคลิปไปทำคลิปมาบางวันเนี่ยผมจะมีเสียงแครกก็คือมีคล้ายๆกับเสียงมีเสลดในลำคอนั่นแหละคือมาจากอาการเดียวกันนั่นแหละครับ ก็เลยช่วงนี้เลยทำคลิปที่ไม่ไม่ไม่แก่ไม่ <laughs> ไม่มากกว่าไม่เกิน สามสิบ นาทีต่อคลิปหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็พักแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็กลับมาพากย์เสียงใหม่กับเกมใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าโดนหมอเตือนมานะ ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปหาท่อมาได้แล้วทุกคน คลิปต่อไปเดี๋ยวคงต้องตามหาไฟนะครับ เอามาแต่งบ้านอีกหลังหนึ่งให้มันสำเร็จนะครับ นั่นก็คือหลังหลังของในบ้านที่เราชิมเข้าไปแล้วเราเกือบตายอ่ะ <laughs> เกือบโดนฝังในหลุมอ่ะ บ้านหลังนั้นแหละนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์จดกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนได้รับชมกันนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ชาผลไม้กับขาดหกเหรอหกหลอดใช่ไหมพรุ่งนี้น่าจะได้นะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะครับ save เสียงตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ Happy New Year นะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ อืม เสียงเริ่ม crack แล้ว ขอให้มีสุขภาพดีตลอดทั้งปีนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัว บอกตัวเองให้ชัวร์เสียงใน หัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้ บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง